ภะคะวะ
มาดูบรรยากาศนะครับอ่าลอดซุ้มประตูป่าที่วัดห้วยลาดนะครับ
คะวะโตอะ ระ หะตาธัมมาสัมพุทธานังโอเท
ตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ
ต ยัญจาโกมาเอ
พิธีจัดยิ่งใหญ่นะครับ
สัง เร
มีหนึ่งเดียวใน
ต วันโนปะตะเว
ประเทศนะครับ
ปะปะโตตังตัง สัพเพเรตวันนังปะตะเว สังตยัญจกุนตาเวเรวเทวตัง พระปนาเวตะโกสัมปทา เมนะโมเตนะมะปะระยันตุนะมะ อานามาตุโมติยานะโมเวโมตา อิโมติยาอิมัง
มีพี่น้องประชาชนนับหมื่นคนนะครับ มา ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ตอนนี้อ่าหลังจากคนที่มาลอดซุ้มประตูป่าแล้วนะครับอ่ามารับ เหรียญนะครับ และนี่เหรียญเป็นเหรียญพระนะครับ ของวัดอะไรครับ
วัดห้วยลาดค่ะลอดซุ้มปีนี้
วัดห้วยลาดเลยใช่ไหม อันนี้แจกแจกทุกปีเลยใช่ไหมครับ แจกทุกปีใช่ไหมครับ ว่าแจกทุกปีใช่ไหมพระ
ทุกปีค่ะแต่อันนี้เป็นปีของปีนี้
ดูบรรยากาศนะครับ ข้างในพระอาจารย์ ก็จะมีการสวดมนต์ แล้วก็ มีการพรมน้ำมนต์แล้วก็โบกธงนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล ให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมในงานลอดซุ้มประตูป่านะครับ ปีหนึ่งจัดหนึ่งครั้งนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ เจ็ดสิบนะครับ เพื่อเสริม เป็นสิริมงคลนะครับ ดูบรรยากาศ พี่น้องประชาชนมาจากทั่วสารทิศนะครับ โดยก่อนเริ่มพิธีนะครับ อาจารย์ได้ ลอดซุ้มแล้วก็โบกธงลงอักขระไว้หน้าประตูนะครับ นี่เป็นพิธีการลอดซุ้มประตูป่านะครับ วัดห้วยลาด ตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมินะครับ จังหวัดสงขลานะครับ มีประชาชนเดินทางมาเป็นเป็นหมื่นนะครับ ปีหนึ่งจะมีจัดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ข้างหน้า ข้างหน้าจะมีการ
เตรียมคูปองไว้ด้วยจ้า
ให้พระนะครับสำหรับปีนี้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่พี่น้องที่มาลอดซุ้มประตูป่านะครับนี่เป็นพระนะครับของปีนี้นะครับ อันนี้ข้างหลังพิธีครับ มีพระ มีพระสงฆ์ทั้งสามเณรนะครับร่วมสวดมนต์นะครับ ไปดูเดี๋ยวเราจะขึ้น ไปดูบนที่สูงนะครับ ว่า มี ให้ดูบรรยากาศนะครับว่า ประชาชนที่มา ร่วมลอดซุ้มประตูป่าครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน
ธรรมมาเด ติธรรมโด มาโนทานังเกจา โกธาโรเกยตาโพธังวิปัส
นี่นะครับเป็นพิธีลอดซุ้มประตูป่าของวัดห้วยลาดนะครับ ตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมินะครับ เป็นจัดขึ้นเป็นปีที่เจ็ดสิบนะครับ มีพี่น้องประชาชน ทุกสารทิศนะครับมาร่วม ในครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับบางคนก็มาทุกปีนะครับ บางคนก็ มาใหม่นะครับบางคนก็หลายปีมานะครับ
เมสรนังวรังเอเทนะสัน
ดูอันนี้ ยาว ยาวยาวไปถึงหน้าวัดเลยนะครับ
เมสรนัง
ให้ดู
ยามธรรมโมเมสรนังวรังเอเทนะสันจวันเจนะวัน ชยมังคารังยังเกจิ
แล้วก็ภายใน ภายในงานนะครับมีการ ขายสินค้านะครับ
เจรตานังโรเกเวนจะเทเวเวตังโกตุ
โดยพระอาจารย์ได้บอกว่า
ตัสมังนาติตัสมาโตเตภวัน
ทุกคนที่มา เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ยังต้องใช้
เวทังโกตุระตานัง
สติด้วยนะครับเตือนพี่น้องประชาชน
เตตัสมาโตเตภวัน ยังเกเจรตานังโรเกเวนจะเทเวตังโกตุระตา สังฆสมังนาเตตัสมาโตเตภวันโตเต ตังปะตวะภวัน โตตมังว งอิตังเทวมนุส นังวะจเตเทนะโตเตนะนาจันตุปัน สัพเพ ทุกข ปะเมโตเตสักขจวาธัมมรัตนัง โอ
อันนี้เป็นการลอดซุ้มประตูป่านะครับ
ตมังวรัง
ครั้งที่เจ็ดสิบนะครับ
โอปัสมานังธัมมเต นะโตเตนะนาจันโตปัสวาสัมเพ
ที่วัดห้วยหลาดนี้จะจัดขึ้น ทุกปีนะครับ ปีละหนึ่งครั้งครับ
ปยา ปัสเมโตเตสังกตวาสังกรตนังโอ โอตัมมังวรัง นายยังปาหุนาย
เราไปดูบรรยากาศข้างล่างนะครับ
สังฆเตเชนะโตเตนะ นา โตปัสวาสัพเพโลกา
นี่นะครับ ดูบรรยากาศคนที่มานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ว่าพี่น้องประชาชนที่มา มีมากน้อยแค่ไหนนะครับ จากตรงนี้นะครับ ไปไปถึงที่หน้าวัดนะครับ ว่า สำหรับพิธีนี้นะครับอาจจะมีพี่น้องประชาชนนะครับ ที่มา ภายในงานตรงนี้นะครับจะล้นล้นวัดทุกปีนะครับ
กบจังคาตาเตเต ธัมมตัง
นี่ อันนี้เป็นการเวียน ผมหาคน อันนี้เดี๋ยวไปหาสัมภาษณ์ก่อนแล้วไม่รู้เสียงเข้าไหมครับ <coughs> รอรอแป๊บนะครับหา อันอันนี้เขาทำอะไรครับที่เขาเวียนเทียนเนี่ยครับ
อ๋อ
เพราะเพราะ
รอบซุ้มประตูแล้วก็มาเวียนรอบโบสถ์ เวียนรอบ
อันนี้อันนี้ผมผมถามหน่อยขอถามหน่อยอันนี้คือเขาลอดซุ้มประตูเสร็จก็มา
มาเวียนรอบเอ่อ
กี่รอบครับ
โบสถ์สามรอบค่ะ
สามรอบ
ค่ะ
เพื่อเป็นสิริมงคลใช่ไหม
ค่ะ
พี่พอรู้ประวัติวัดนี้ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
มาจากที่อื่นเนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ อันนี้คนที่มาลอดซุ้มประตูป่าตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีการมาเวียนเทียนเวียนตรงนี้นะครับสามรอบ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ที่ หน้าวัดนะครับว่าประชาชนนะมามากน้อยแค่ไหนนะครับว่าล้น ล้นวัดเลยครับปีนี้แต่ว่าพิธีเริ่ม เริ่มไปได้สักพักเลยนะครับรอ อันนี้รอดูนะครับ อันนี้จะถึงหน้าวัดแล้วนะครับ ล้นล้นวัดมาแล้วนะครับ นี้ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นจาก หน้าวัดนะครับ นี่นะครับ ล้นยาวข้ามสะพานมาเลยนะครับ จากตรงนี้ไปถึงที่ทำพิธีก็ประมาณ สามสี่ร้อยเมตรถึงห้าร้อยเมตรได้นะครับ ดู บรรยากาศพี่น้องประชาชนก็ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับบางคนก็ เสร็จพิธีก็ออกออกไปนะครับนี่เริ่มเริ่มต้นจากหน้าวัดนะครับ ที่สะพานนะครับ นี่นะครับ มีเจ้าหน้าที่ ทหารตำรวจอสนะครับ มาคอยรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกโบกรถให้พี่น้องประชาชนที่พาที่มาเที่ยวในงานนะครับ ดูนะครับบรรยากาศ นี้ตั้งแต่หน้าวัด นี้เราจะไปถึงที่ พิธีนะครับ ไปดูบรรยากาศพี่น้องประชาชน ที่มาร่วมลอดซุ้มประตูป่านะครับ ตรงนี้ฝั่งนี้ ขอโทษทีครับขอโทษทีครับขอโทษทีครับ นี่นะครับดู บรรยากาศ อ่าหนึ่งปีหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับเป็นปีที่เจ็ดสิบนะครับ วัดห้วยลาดอำเภอรัตภูมิ วัดห้วยลาดตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมินะครับ อันนี้มีการ ให้บูชา ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ที่เป็น
ตอนที่นี่จะได้รับคูปองเอาไว้แลกพระตอนเดินออกนะคะจากซุ้ม แล้วก็จะมีทางห้องนะคะอยู่ในด้วยนะคะ
เนี่ยที่เป็นเป็นที่บูชา ดอกไม้ธูปเทียนครับ พี่น้องประชาชนก็ต่อแถวเป็นสองแถวแบ่งเป็นสองแถวนะครับทยอยต่อแถว เข้าไปลอดซุ้มประตูป่าเรื่อยๆนะครับ คาดว่าปีนี้อาจจะมีมากกว่าปีที่แล้วนะครับเนื่องจากปีนี้เป็นตรงกับวันอาทิตย์ด้วยนะครับ อันนี้เป็น มีกิจกรรม บูชาปลูกช่อฟ้านะครับ ค่าน้ำค่าไฟนะครับอันนี้เป็น ยกยกช่อฟ้านะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ อ่าอันนี้เป็น
โนภาเวนะโดยอังตังปะน อุปาทวะโลกโลปนานุปายาตัง
องค์องค์เจดีย์นะ
เวนะตังภ
อันนี้เป็นเจดีย์ครับที่วัดห้วยลาด
ริตัง เวนะรัตนาตยกรณานุภาเวนะตุย สัพพะโรกโตปุปาทวะโลกโตมนาตุปายา โต ตาปาตรายาเปมาตาตุตา
เรา
ตาปาโดยอังเป
ดูบรรยากาศนะครับ
โย กายโยตาโดยอังโต
นี่เป็นเจดีย์
วาสติเวนะตัมมา
สร้างยังไม่เสร็จนะครับใคร
โต ตุยาปตาอา ปะปะตะวันโต
สามารถมา
มหาสัพพะ
ร่วม สมทบทุนบริจาคช่วย สร้างเจดีย์ที่วัดห้วยลาดได้นะครับตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลานะครับ
โต
เนี่ยบรรยากาศ
เอวัง เมตุตังเกนะสัพยังภะคะวะปารา
บรรยากาศ
ณสียังเวรติปัตเนมิกทาเท
พิธีลอดซุ้มประตูป่านะครับ
ราพระโภภะคะวะปัญจวัคคีย์
นี่
สุอามัน
นี่นะครับภายในพระอาจารย์ได้ บุกตุง ที่มี อักขระหรือยันนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็มีการสวดมนต์แล้วก็มีการพรมน้ำมนต์นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานนะครับ แล้วก็ไปดูบรรยากาศหลังออกนะครับแล้วก็มันจะมีการ เอานำคูปองนะครับเพื่อ อมารับพระเพื่อเป็นสิริมงคลแก่พี่น้อง ที่มาลอดซุ้มประตูป่าในครั้งนี้นะครับ หนึ่งเดียว ในประเทศนะครับ จัดปีละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะมีการสรงน้ำ หลวงปู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ที่สรงน้ำนะครับ
ปฏิปทาตาตาเตนะมิโต ยากุปรติยานครติยอุปสมายะอภิญญายะ โอ
เป็นที่สรงน้ำหลวงปู่
กายนิพพานายะสัมมาสติยเมวะริโย ทิโตมาขอไทยเทสัมสัม เทติกัมมาสัมอัปโอสัมวาจาสัม กัมมังโยสัมมาอาเจ
ข้างในมี
โว สัมมาวาย
มีดอกไม้
โก สัมมาสติสัมมาสัมมาทิ
มี น้ำนะครับเอาไว้สรงน้ำหลวงปู่อันนี้เป็น
ยาโก
น้ำที่ทำพิธีแล้วนะครับ
ราภิกขเว
ให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานได้
ปฏิปทาตาตาตาเตนะมินาโต
สักการะบูชาสรงน้ำหลวงปู่ได้นะครับ
ตัญญาปุกรณียานครณียกุปัตตมายะเทยายะตาโพธายะนิพพานายะตาปาตติอิทังโอปนามิ ทุกขังอริยสัจจังชาติปิโตกาชราปิโต มรณะปิโตกังโสกปริเทวโตปะโตปะ